ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้พบกันอีกแล้วเนาะครับเนาะกับช่องมานาลีชาแนล มื้อนี้มานาลีชาแนลพาออกมาตกปลาช่อนเนาะครับเนาะเป็นหมาย คลองน้ำธรรมชาติก็ครับผม เพิ่มเติมแน่มื้อนี้ก็ออกมาตะเวนนะครับมื้อนี้ออกมาแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย สองโมงเนาะครับเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ออกมาตะเวนเนี่ยครับผมหลังจากที่มาเมื่อวานนี้ออกมาค่ำครับผมเลิกงานก็ไปมาเมื่อนี้เลิกงานตะเวนครับผม เลยเขามีเวลาเข้าหมายนะครับเนาะสำหรับ วันนี้อุปกรณ์ที่ใช้เมื่อนี้นะครับนั่นก็จะเป็น ชุดเก่าครับผมลอกไดว่าทัทุลารอบแปดจุดหนึ่งนะครับเนาะเป็นขั้นของอัลฟาเซเกิลครับผม สายพีหนึ่งจุดห้าครับผม แล้วก็เหยื่อที่ใช้เมื่อนี้ผมใช้เป็น ปลายางนะครับ สีเขียวครับผมตะกั่วสามจุดห้ากรัมครับผม ส่วนสายนาเนี่ยผมใช้เป็นสายคาร์บอนนะครับเนาะสายคาร์บอนเบอร์เจ็ดครับผม นะครับผมต่อมาใหม่ครับผม หลังจากที่เมื่อวานนี้ ใช้สายเอ็นธรรมดานะครับเนาะปลากัดมันฟุยครับผมเวลาวัดปลาสายขาดครับผมวันนี้ก็เลย ปรับใหม่ครับผมมาเปลี่ยนเป็นสายคาร์บอนนะครับเนาะ คือว่าน่าจะทนก็ก่อนครับผมแต่ว่าสายคาร์บอนนี่ผมก็จะไม่ได้ใส่เบอร์ใหญ่นะครับเนาะใส่เบอร์น้อยๆก็ว่าไว้ปลาระแวงนะครับเนาะ เดี๋ยวใดก็มาติดตามรับชมผลงานแล้วกันครับผมว่าวันนี้สิมาประมาณครับผมไปครับเดี๋ยวจังใดก็เข้าไปติดตามรับชมผลงานแล้วกันครับผม สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมานาลีชาแนลนะครับเนาะไปครับ ครับผม สำหรับสภาพไม้ก็ถือว่าอากาศดีนะครับนะ มันนี่ก็มาลองมือตอนนี้เป็นศาลาพักใจครับผมศาลา
毋是啊，
เดี๋ยวมาติดตามรับชมผลงานครับผม ว่ามันนี่สิมีโตบ่นะครับ
报抚养的，报抚养的，彼拢无要紧啦，彼种彼个
แวะเข้าอีกอ่ะ
报抚养，
อุโกอีอ่ะ
所以这个综合所得税啊，我咧抚养我阿嬷，我咧饲阮阿嬷。
นะครับผมไม่แหลกแทกมันแล้วครับนะ
啊，你的饲
ลองดูครับผม
无关系啊。叫伊囝领的，啊啊，无囝就叫伊新妇来做。无可能讲你老人，老人你无土地你干嘛？拢毋免，你毋免种，拢无拢。农会，伊啊，你做你去遐农会有农会的农业部，农保农农保局。
你来我老讲伊食这间我无去啊。
啊无你叫你叫伊去农会，欸，叫总安局来讲予听，是按怎你这条牌，你去遐农老农永远就是老农，拢毋免啥物证件。劳保你当予你领一万，劳保会当领予你领一万，会当领两万，啊所以讲你。
ครับผม สำหรับสายคาร์บอนนะครับนะสายคาร์บอนเบอร์เจ็ดครับผมที่ผมใส่นะครับนะสายหนาครับผม นี่ครับผมตัวเป็นสายหนาครับผมเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเหยื่อนะครับนะเปลี่ยนเหยื่อตัวน้อยก็นี้ก็ลงนิดนึงครับผม ตัวนี้เหยื่อมันตัวใหญ่ครับผมปลาอาจจะระแวงนะครับนะ ผมจะลองเปลี่ยนเป็นตัวน้อยครับผม นี่ครับผมสายช็อคสายช็อคระวังความ สายช็อคความยาวก็จะประมาณนี้นะครับประมาณห้าสิบเซนหกสิบเซนครับผม นี่ครับผมสายช็อคหนาที่ผมต่อนะครับนะก็จะบ่ยาวปานใดปานใดครับผม เราจะต่อสั้นๆครับผมเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน เหยื่อตัวน้อยแล้วผมจะเพิ่มน้ำหนักตะกั่วนะครับนะผมจะตีตีไกลแล้วผมจะค่อยลากลงมาจากฝั่งทางพุ่นตรงข้ามนะครับนะนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันครับผมว่า พลิกแผน ตกปลาไหมด้วยจะได้ปลา บนนะครับนะเดี๋ยวเดี๋ยวมาติดตามรับชมครับผมไปครับ ครับผมสำหรับเหยื่อที่ผมใส่เป็นของมิสเตอร์บีนะครับนะเป็นหนอนยางครับผม ขนาด หกจุดสาม กรัมครับ หกจุดสาม เซนครับผม สำหรับตะกั่วตอนนี้ผมจะใส่เป็นตะกั่ว ห้ากรัมนะครับนะตะขอเบอร์ตะขอเบอร์หนึ่งครับผมหนึ่งโอครับผมนี่ครับอุปกรณ์ นี่นะครับนะ ตะกั่วห้ากรัมนะครับนะพอดีบ่หนักหลายแล้วก็บ่เบาหลายครับผม โอเคเดี๋ยวผมต่อสายนะครับนะ ครับผม ตะขอเบ็ดก็กอเรียบร้อยแล้วนะครับนะ เหยื่อเขาก็กะเอาครับผม สำหรับสายช็อค กับตะกั่วนะครับนะตะกั่วก็จะอยู่ประมาณนี้ครับสายช็อค ก็จะวิ่งวิ่งต่ำมาชนปลายศอกตัวนี้พอดีครับผมนี่ครับผม ประมาณตอนนี้อยู่ประมาณห้าสิบเซนนะครับนะ ของสายช็อคครับผมเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมครับผมว่าพลิกแผง แผนการตกปลาเราจะได้โตป่ะนะครับนะไปครับ นี่ครับ สายคาร์บอนนะครับนะที่ผมใส่สายหนาครับผม ครับ ปลาตอดครับผม ปลาตอดครับผม อยู่บ้างครับ โอ้ย ขายควันครับผมโอ้ยเสียดาย ปลาตอดบักแห้งแห้งนะครับผม อยู่บนนะครับวัดได้นะครับนะ วัดอยู่เลยครับผมโอ้ยอยู่อยู่ครับผม โอ้ยใส่งามเลยครับผม สุดยอด มาแล้วปลาช่อนตัวแรกของเรา ใส่สวยๆแล้วครับผม น่าจะมีไส้โลครับผม อือหือ นี่ครับผม เท็กซัสริก สวยๆครับผมโอ้เต็มปากครับผม ผมจะวัดยกขึ้นมาเลยนะครับนะ อุ๊บหนึ่งสองสามอุ๊บ สุดยอดครับผมใส่สวยๆเดี๋ยวผมจะสร้างน้ำหนักให้เบิ่งนะครับเนาะใส่ปลาครับผม ใส่งามเลยครับผมเหยื่อสีสดใสดีมากนี่ครับผม ปลาช่อนใส่สวยๆงามๆเลยครับผมใส่นี่น่าจะ เกือบโลครับผมบ่ถึงเกือบบ่ถึงโลก็สิเกือบถึงนะครับเนาะอ้าปากสิลูก เอ๊ะ บ่อ้าปากเลยครับผม ปิดสนิทเดี๋ยว ปลาพออ้าปากครับผมเห็นเลย ปลาไม่อ้าปากเลยเดี๋ยวครับผม โอเคครับผม เบิ่งตัวปลากันนะครับเนาะใส่สวยๆครับผมนี่เลยน่าจะอยู่ใส่ โลครับผมเดี๋ยวผมจะ ชั่งน้ำหนักเบิ่งนะครับเนาะเดี๋ยวผมปลดปลาแป๊บนึงครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวลูกใจเย็นใจเย็น นี่ครับผมใส่ปลา สวยงามก็ถือว่าโอเคครับผม ได้ผลงานมาอีกหนึ่งแต้มครับผมสุดยอด ครับผม เดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักกันเบิ่งนะครับเนาะ ชั่งน้ำหนักให้ดู ใส่นี่ใส่งามๆครับผมอ้วนปุ๊กเลยครับผมปลา ถือว่าโอเค จะชั่งน้ำหนักให้ดูครับผม ปึ๊บ นี่ครับผมเบิ่งตาชั่งนะครับนะ ตาชั่งของเรา นี่ครับผม ศูนย์ศูนย์ศูนย์ เดี๋ยวครับกดไหม เดี๋ยว โอเคครับผมศูนย์ศูนย์ศูนย์ เบิ่งชั่งน้ำหนักปลานะครับนะ จุบ น้ำหนักปลาจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งนะครับผม เห็นไหมครับ ปลาอยู่ที่หนึ่งจุดหนึ่งสองห้าครับผม โลกระบิกขีดครับผมสุดยอดครับผมใส่ปลาใส่งามต้องเก็บปลาไว้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ มาพิจารณากันทีหลังครับผมเพราะน้ำนี่อาจจะเบิดเร็วครับผมเพราะว่าตอนนี้เขาจะสูบน้ำออกไปเรื่อยๆนะครับเนาะ นะครับผมเดี๋ยวผมถ่ายรูปแป๊บนึงแล้วผมไปเก็บปลาไว้ก่อนครับผม ครับผม เหยื่อตัวนี้หางขาดนะครับนะ สะบัดปลาสะบัดเมื่อกี้เนี่ยหางขาดครับผม เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเหยื่อนะครับนะ เปลี่ยนเหยื่อใหม่ครับผม พยายามเก็บไปตัวคอเบ็ดเนาะครับนะเก็บไปตัวคอเบ็ดเข้าไปซ่อนไว้ในตัวปลาครับผม นี่ครับผมโอเคนะครับนะครับเดี๋ยวติดตามรับชมผลงานครับผม ไปครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนหมายนะครับนะ ปลาพอมีครับผม ครับผมโอเคแล้วนะครับนะ ได้เก็บของกลับบ้านแล้วครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งผลประกอบการกันครับผมสำหรับเหยื่อ เหยื่อเป็นปลายางเป็นหนอนยางสีเขียวนะครับเนาะมันนี่ นี่ครับผมเปลี่ยนออกจากตัวใหญ่ครับผมสำหรับผมประกอบการก็ได้ปลาช่อนมาตัวนึงครับผมนี่ครับ ปลาช่อนไซโล หนึ่งตัวครับผม สวยสวยงามครับผมบ่เหี่ยวครับผม ครับผม สำหรับตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงแล้วครับเนาะ เดี๋ยวจะเก็บของกลับบ้านแล้วครับผมไปเฮ็ดธุระกันต่อนะครับเนาะสำหรับผลประกอบการวันนี้ก็นี่แหละครับผมเท่าที่เห็นนะครับเนาะ ปลาช่อนไซโลหนึ่งตัวนี่ครับผมถือว่าบ่เหี่ยวครับผมถือว่ายังประสบผลสำเร็จนะครับเนาะกับ การตก texasrig มื้อนี้ครับผม และสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมก็ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมานาลี ชาแนล นะครับเนาะ สำหรับมานาลี ชาแนล ก็จะเฮ็ดคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆครับผมฝากเป็นกำลังใจให้กันโดนๆนะครับเนาะ ครับผมสำหรับมื้อนี้มานาลี ชาแนล ขอลาไปก่อนครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะครับผมสวัสดีครับ